มาด้วยเอาบอลมาด้วยเอาบอลมาด้วย
แพ้พวกกูละกันแพ้พวกหลังเขาอะ
I have the spike.
โอ้
หมายความว่าไงไอ้ไผ่อยู่หน้ากูตายก่อนเลยกัน
กูยิงดิ้งมันน่ะไม่ตาย
เจ็บโค40นะไผ่เจ็บโคอะไร
กูยิงโดนเฟดยิงดิ้งเฟด
Reloading.
รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บครับ
โอ้ยเหี้ยตายแล้วโดนเทรดไอ้สัส
แย่แล้วว่ะเราโดน
Pinpoint.
หลัง
มาดิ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  บอล
ออกแผด ออกทุกทาง
มันมีขวาเนี่ยตัวนึงใช่ป่าวะ
Blinding prepped. Flash. Not ready yet. Retrieving flash. One enemy remaining.
ตัวนี้40นะ
บอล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 
A.
มาจะวัดนะหนึ่งสอง
Spike drop.
I got the spike.
ไปเข้ามาเข้ามา
เข้าไปเข้าไป
Flash placed.
Spike planted.
เราแฟดเราแฟด
Enemy spotted A.
Last player standing.
Yikes. That sucks.
หลังชิบหายเหี้ยปล่อยน้ำมาตรงนั้น
I can hear them hollering for their mammies for here.
เชอรี่นะเชอรี่นะ เล่นอยู่หลังเข่าไอ้เหี้ยตลกว่ะ ไอ้ปอนมึงเล่นอยู่หลังเข่ายังไง มึงก็บอกเลยดิกูอยู่โตเกียวไอ้แม่เย็ด บอกเลยกูอยู่ญี่ปุ่น
Check your posture.
ลงก่อนเลยหลังเขาไอ้เหี้ย
I want of these. Reloading.
There.
Reloading. Reloading.
One enemy remaining.
เป็นดอกบัวเป็นดอกบัว
ไอ้เหี้ย
Reloading.
Blinding prep. Blind. Not ready yet.
Fade's mind games are no match for my secret weapon.
เหนียวไหม
Ibuprofen.
เอาไปทอดซ้ำเลย โดนเด็กหลังเขากูเดินใส่อย่างเงี้ยเป็นไงล่ะ
Back to it.
เปิดก่อนเลยไม่ชอบอ่ะ
Bring them down.
กล้องมีไหนวะ
ห้องมือเลยวะ
Reloading. Reloading. Reloading.
ขอกันปะขอกันไหม
Flash placed. Not ready yet. Good hit. Retrieving flash.
Dropping smoke.
Where
Reloading. Spike dropped.
Take hold.
I have the spike.
Bring them down.
มีแถบมีแถบ
Reloading. Reloading.
มึงไปมีแถบมีแถบ
smoke กูหมดไปแล้ว
ตรงไหนวะ
smoke กูหมดไปแล้ว smoke ไปแล้วถอยมาถอยมา smoke หมดไปแล้ว
Placing wall trap.
มึงจะทำเสียงเนี่ย
smoke กูเกลี้ยงเลยอ่ะต้องรอก่อนอ่ะ
วิ่งมาหลังก่อนวิ่งมาหลัง เฮ้ยกลับมาได้ปะกลับมาได้ปะกลับมาได้ปะ
กลางสองตัวกลางสองตัวเข้าเลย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 
I'll find you.
โอ้โห
ไอ้เกโก้ไอ้ไซเฟอร์90แล้วเวเล
Tip.
30 seconds left.
เวเลโลนะ
บัฟเพื่อนข้างบนเหรอน่าจะบัฟเพื่อนข้างบนว่ะไปเดินเคลียร์
Wall tripped. Launching thorns.
ตัวนึง
Rip and tear. Thorns are alive.
สวย
เขาต้อง
หลบไว้หลบไว้
Last player standing. One enemy remaining.
ใจเย็นพี่ไปรีบจัง
คุณนึกว่ามีตัวตรงนี้อยู่เว้ยเมื่อกี้นึกว่าเพื่อนกูยังอยู่
ยัดกูแล้วไอ้เหี้ยปลามักฝรั่งจับขากู
What will it be this time?
เข้าเอดีกว่าเฮียโคตรเซนบีไอ้สัส สู้กลางก่อนไหมไม่เปิดเฮีย
กูเดินใส่เลยสุยกูอะ
เงินตียังอ่ะ
ยัง
ไปเก็บออฟหน้าเอค่อยมาวิ่งกับกูไปอีกค่าหนึ่งตัวมึงได้ตี
I have your back.
Now we wait.
เนี่ยมันสมกหน้าเราเลยวะ
I got the spike.
Blinding trap.
มา
Flashing. Retrieving flash. I have the spike.
I'll find you.
Rip and tear.
Down.
Thorns activated. Redundant.
Night night.
นี่วอชัวร์ใช่ไหม
Spike planted. My ultimate's ready. Launching thorns.
หลังก็ยังไม่ทิป ยังไม่ขึ้น
Flash placed.
โอ้ยโอ้ย What the fuck is that?
Thorns activated.
เฮียเอ้ยหน้ากูได้ปืนนะ
Good hit.
Last player standing. One enemy remaining.
Where are you?
มันลุกมันลุก
นึกว่าเห็นไอ้เหี้ย
ไม่เห็นนะ แพ้ได้ไงวะ
My ult is ready.
Hesitation is for amateurs. Let's go.
โอ้โหกูโคตรเซ็งเลยว่ะไอ้เหี้ยกูมองซ้ายแล้วก็แบบกูหันกลับมามองขวา แล้วมันก็พุ่งไปผ่านหน้ากูบอดอะ
เอาบอมเอาบอมด้วยน้องให้
I have the spike.
โอ้ยกูเลยจะเดินไปช่วยมึง
โอ้โห
Like I never left.
Last player standing.
เฟดร้อยกว่าเฟดร้อยกว่า
อยู่ด้วยกันได้สองตัวใช่ไหม หัวไก่นะไม่มีตุ๋ยอยู่ด้วยกัน
ปักวอทิ้งไว้
All set.
เฮ้ย
ทำไม่
เฟดไม่ได้
Stand tall.
กูว่าเรามาแตกกันดีกว่าวะเพื่อน
We are
มาสองโดน
Flash play. Retrieving flash. Now we wait.
มันจะจำช่วยไพ่
เล่นสามอ่ะถ้าจะมาช่วยกูอ่ะมันต้องเป็นตัวดูไกลตัวนึง
มันต้องเป็นตัวดูไกล
Retrieving wall. Now we wait.
เข้าไฟก็ได้มั้ง ง่ายกว่า
Blinding
Reloading.
Retrieving flash.
Take hold. No peeking.
Oops.
Rip and tear. Thorns are live.
Bring them down.
Hunting thorns. Thorns are live.
Reloading.
Not ready yet.
เปิดหน้าสู้เลยตรงเนี้ยเปิดหน้าสู้เลยเปิดหน้าสู้เลย
Face your fear.
One enemy remaining.
ขวาขวาขวา
ข้างหน้าเลย
ไอ้เหี้ยมันว่ายังไงวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
รอเดินมาเยอะๆดิ
I feel no empathy for them. What does that say?
ไปเช็คอะกูดักรอตั้งนานแล้วมันไม่ยิง
ก็ไม่ยิงมึงด้วย มันก็ไม่ยิงมึงด้วย
มันยิงไม่โดนด้วยไอ้เหี้ยมันยิง
จนเพื่อนมันตายอะไอ้เหี้ย
ไม่อย่างเยอะตรงนั้นอะ เจอเจ๊บอกชื่อคุณมา
Wall set.
One by one.
No charges.
Enemy removed.
ไม่เลยไม่เลย ลวงหลังด้วย เอาเว้ยน้อง
Reload. Duty is not
ตายแน่เหี้ย
Close.
Spike down B.
I got the spike.
ด้านบนตัวหนึ่งสโมกไม่ถึงนะสโมกไม่ถึง
Not ready yet.
ด้านบนสโมกไม่ถึงระวัง
หาไม่เจอหาไม่เจอหาไม่เจอ
Last player standing.
บอลเนี่ย
Nailed it.
หวังว่า
ติดแบบ
ไม่หวังได้ตอนทำงานเลย
They brought weapons made of metal to kill me.
พยายามจะหาเว้ยโคตรดังเลยเหี้ยหาไม่ ติดอยู่ตรงนู้น ไม่เอาแล้วไอ้เหี้ยเข้าบีดีกว่า
เหี้ย
ไปบีดีกว่า
ตั้งสวดมันกูทำได้แค่ปากฝรั่ง
Now we wait. No charges.
บอม
The spike is still in base.
I have the spike.
โอ้
Last player standing.
โอ้โหสวย เหี้ยวัดกลับด้วย
เก่ง เก่ง
วัดกลางดีกว่าวัดกลางดีกว่าเราไหวเว้ย จริงเหี้ยไม่ไหวกับเราเหี้ย
We got this.
งั้นก็ต้องดู
โดน
ไม่ได้เก่งเลยหรอก
Stay focused.
สู้เปิดหน้าสู้แม่ง
Now we wait.
หน้ากูมีเนี่ย
Reloading.
Oh yeah! Monster on the loose!
โอ้เว้ย
I
โอ้ไม่มีใครยิงหมาให้เลยอยู่กันสองตัวสามตัวเว้ย
ไม่เห็นมันไม่เห็น
ซ้ายปะเข้าซ้ายปะ
Bring them down. Drop in a smoke.
ลองมาหลังด้วยนะ
Spike planted. Launching thorns. Rip and tear.
One enemy remaining.
Flash placed.
โอเมนก็น่าจะอยู่แถวกลางอ่ะเมื่อกี้มันเพิ่งบายกูมาถ้าได้ยินเสียงว่าปืนมันน่าจะวับ
There.
I'll find you. Reloading.
Retrieving flash. Thorns activated.
โอ้โดนหมาวิ่งขบหมาวิ่งขบเสร็จปุ๊บไอ้
Their teeth will chatter in the cold and dark.
หมากูไม่เห็นแต่กูเห็นแค่อันติ
เปิดหน้าสู้เลยกลางไอ้เหี้ยมันไม่ไหวใครเอาปืนกูมาขายทิ้งเลยกูใช้มีด
หนึ่งออฟบอ
ซื้อก่อนเลยซื้อก่อนเลยไม่
Now we wait.
Watch this.
เดี๋ยวยิงสแกนให้
Give me those back. Right
ตรงนี้ตัวนึง
Satisfying.
สวย
Reloading. Reloading.
Rip and tear.
เสียงมีแท็กไซเฟอร์ปะ
All
Enemy spotted A. Bring them down.
เสียงแท็กไซเฟอร์ไหม ไม่มีไม่ได้ไปหา
They're blind fear. Give me those back.
โอ้
Spike planted. Launching thorns.
ไซเฟอร์อยู่นู่นตัว
Blinding trap. Flashing. Good hit. Thorns are live.
One enemy remaining.
คุยเลยเนี่ย
I'll have
กู วางสไปร์ดิเดี๋ยวกูสโมกดิ
ไม่เกิดอะไรขึ้นกับกู
We know the drill. Stick to your roles and we'll crush it.
เหี้ยอะไรมาไปหมดอีกแล้ว
เย็นใจเย็นใจเย็นดีนะไม่หมดตอนที่ยิงไอ้เหี้ยเกโก้
มีคุณสามตัวท้วนดอก
Reloading.
โดนเป็นดอก
ไงกูดิ
ใครเล่นมันนอกซื้อมาทอมมาแลกกูดิ
Now we wait.
เอาไป
No peeking.
หลังปูน
Launching thorns. Thorns are alive.
No peeking.
smoke มีรูนะข้างในอ่ะมัน smoke เล็กไม่ได้อ่ะเอ๊ะมัน smoke อันนี้ไม่ได้มันกว้างเกิน
Bring them down.
Spike planted. Rip and tear. Blinding threat.
One enemy remaining.
โอ้ยเจอ
I'll find you.
ระวังนะเจอนะ
There you are, little shit.
เหี้ย
Gun here.
ไม่รูดกูอีกแล้ว
Last round before the switch.
We lose everything after this. Spend it.
ไปจาก Vandal skin กูมาหนึ่งกระเป๋า
เอามันนอนนับ
Generous.
ไม่ตายแล้วพี่ตายแล้ว
เอาดับว่ะ
Thank you.
เฮ้ยวัดกลางเนี่ยวัดกลางเราชนะเฮ้ยเหี้ยอย่า
Reloading.
เดี๋ยวไปเขว
Reloading.
เราต้องวัดเว้ย
แต่เมื่อกี้หลบหมามันก่อนก็ดีนะ
Placing wall trap.
Reloading.
มีไซเบอร์อยู่นั่นป่ะไหนไอ้ไหน
Drop
ไม่ไปหรอเข้าเลยเนาะ
Flash placed.
ดูไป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 ด้วยกันแหละ
Barrier created. Reloading.
ไปข้างบนว่ะเฮ้ยมันอยู่ข้างหลังได้ไงนี่
Spike down B.
Gecko's gone. Your duty is not over.
แล้วติไปไหนวะโอเมนอ่ะ
I'll die when I'm
เอาบนนี่มาบน
ready.
Face your fear!
The arsenal!
One enemy remaining.
ไปจากกลางจากกลาง
โอ้โหเหี้ยเจ๋วดีว่ะ
ไอ้บอลโดนรถเลือดกูเหรอ
Switching sides.
ไม่โดน
Let them try to
ไม่รู้เหมือนกันกูเข้าไปไม่กูเจอสนามเจอเหี้ยเจอหินเจอแตกแล้วมันเจอทุกอย่างเลยกูหันไปยิงหมาด้วยไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูหลอนกูนึกว่าเป็นมันดำๆ แล้วตัวกันอยู่ด้วยกันอีกเย็ดเป็ดเอ้ยมึงสลับกันดิ
ไอ้เหี้ยมันทะลุไปมิด
Launching thorn.
ปอนไอ้ปอนมึงแฟดเช็คได้ปะเนี่ย
วิ่งอ้อมโลกอะ
เนี่ย
ไอ้เหี้ยโคตรอ้อมโลกอ่ะดูดิ
ปอนไป
วิ่งอ้อมโลก
ว่าไอ้ไม้จะมารอเก็บศพกูละใช่ป่ะ
อืม
Flash placed. Not ready yet. Good hit. Flash trap destroyed.
อ้าวมาพิงแดง
Enemy spotted B.
เฮ้ย
Wall trip.
แกเห็นกูวะ
Thorns are live.
ไอ้เหี้ย
Shame.
โอ้ยไป
โดนตาย
Thorns are live.
เหี้ยตกใจหมด
เหี้ยจะตายสัตว์
สวยหนึ่งหนึ่งเว้ยเหลือสองตัวเอ้ย
One enemy remaining.
ตัววาง
Spike down B.
ดูอะไรอยู่ไอ้สุด
ก็โดนหมุนหัวอะไรกู
A healer's burden is light when her team is this good.
ฝั่งกูมีไอ้ปอนเช็คได้เว้ยเหี้ยฝั่งนู้นมีอะไรเช็คไหมเอามีไอ้ไหนนี่มาเอ้ยโคตรโคตรดีโคตรคม
Retrieving thorns. Now we wait.
ไอ้ที่ Cypher มันดักอยู่ในหลังกล่องนี่เหรอ
Need to move my wall.
หลังกล่องกลางอ่ะเออที่นั่นเกือบตายแล้ว
Now we wait.
เหี้ยแม่งแดนมาพร้อมกับน้องมันหน่วย
Launching thorns.
มันเดินไปได้เหี้ย
Wall trip. Thorns activated.
Spike down B.
สองตัวสองตัวด้วยกัน
One enemy remaining.
Three down.
นอกอ่ะ
อะไรกูอะไรกู
ไหนวะมันตายตรงไหนอ่ะ
มึงอยู่ในตัวมึงแล้วไอ้ไผ่ตายข้าม
อ๋อ
Whatever happens, Sakin. Don't panic. Traveling back.
เหี้ยแล้วมันซื้อกล่องมาทำไมวะกูไม่เข้าใจว่ะ
ไอ้ Cypher เหรอยิงตัวเม็ดหนึ่งตายเลย
Now we wait. Launching thorns. No more rip and tear.
แต่ไอ้ไหน
ปอนกลับองควยอะไอ้เหี้ย
Flash placed. Not ready yet. Retrieving flash.
ไอ้เหี้ย Cypher ตุ๋ยเหรอเปิด
กล้องมันแตกยังวะก่อน
เฮ้ยแม่แม่ มีกระสุนอยู่
Thorns are alive.
กูไม่ได้สแปมตามมันเลยไอ้เหี้ยตลกป่วยวะ
Spike planted.
เห็นมึงก่อน
อะไรนี้ก็เดียวเพื่อน
แทงเลยไพ่ต้องแทงแล้วจังหวะนี้อันไหนรีบๆดิขาวะไอ้นัทไอ้ปอน
ปอนดูซ้ายดิปอน
Last player standing. One enemy remaining.
นึกว่ารู้
มึงไม่เห็นเหรอไอ้ปอน ไม้มึงหลุดไปอีกแล้ว
ปากกูป่วย
If you must fall, then fall near me.
ปอนปากกูป่วยกันนะปอน
ถ้ากูแทงไปตอนมันเก็บปืนนั้นจะได้ไปแล้วงั้น
โหลโหลโหล
Wall set.
เฮ้ยเอ้าแกกูหาย
เฟอร์ดักตุ๋ยนะเฟอร์ดักตุ๋ยนะ
คนสวยตลอดกาลเหี้ย
เฟอร์เข้าไปแล้วได้ไงวะ
เอ้า
ก็ดูอยู่ตลอดนี่หว่า
Go away.
เฮ้ยไอ้ที่ไปนั่นอยู่ในซ้ายนะ
อยู่ในซ้ายแล้วสองตัว
โอเคโอเค
Blinding prep. Not ready yet.
แต่ไม่เจอหรอ นี่นี่ กูลงมาก่อน
One enemy remaining.
ซอยซอยอยู่กลาง
บอมอยู่ไหน
ไม่รู้ไม่รู้
Rip and tear. Thorns activated.
30 seconds left.
Launching thorns.
ถอยหลังที่ไปเลย
Thorns are alive.
เดี๋ยวโดนในไซด์บี
Retrieving flash. Flash placed. Blinding. Good hit. You can't see my face right now, but just know
น่าจะ มา แต่กูก็ สโมกกลางตลอด
I'm
กูก็เจอจีบมาน่าจะไม่ทัน
Once more into battle.
ยาอ่อนเลยแม่ว่ากูโดนคุยอะไรยิงไว้ไอ้สัตว์
น่าจะไม่ทัน
กูกำลังตั้งท่าเลยเฮีย
เออกูยิงตายิงแฟดอยู่มึงไอ้เหี้ยตาย
โผล่มาไงเพื่อนกูอยู่กลางสองคนไอ้เหี้ยมันโผล่มายังไง
กูไม่ได้อยู่กลางแล้วเฮียกูวิ่งกลับไปนู่นแล้ว
Rip and tear.
ตอนนี้หลังเป็นรู
Flash. Not ready yet.
นี่ไม่ทันนะกูเปิดมุม
Spike down B.
สวยดิสวยดิ
I know exactly where you are.
โอ้
เอาคนที่ไม่ลง
101
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
101 101ไปเลยยิงไม่รู้ปอนเอาไปดีปอน
สไปอยู่กับไอ้ปอนอยู่นะ
One by one.
101ไปเลยอ่ะ
One enemy remaining.
เฮ้ยเฮ้ยเราเพื่อนอ๋อดิ้ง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 
โปเกเตอร์โปเกเตอร์
แปดปอนเจ็ดวิ
Not ready yet.
โอ้โทษทีว่ะ
Not ready yet.
Take hold. Bring them down.
มันก็ยังยืนสู้เนาะ
My ult is ready. Don't spend
ไอ้นัทวิ่งมาหลังโดนเชอรี่ไปเม็ดเดียวเลย
เหี้ยเบื่อใช่เลยว่าไอ้สัตว์เกม
มันเล่นหลังตลอดระวังเลย
แต่เพื่อตุ๋ยทุกเกมเว้ย
นอนแม่งเลยสัตว์
Now we wait.
โดนพวกหลังเขา
เฮ้ยน้องว่าหลักข่าวยิง
Rip and tear.
ของทีมแม่งเลยเฮียเดี๋ยวไม่ทัน
ไหวกับพวกไหวกับหลังเขาแบบพวกกูหรือเปล่าบอกไว้
หลังเขาฟูจิพิมพ์ไปดิ
หาย
เหี้ย
Face your fear.
เฮ้ยมันเข้าไปแล้วเปล่าวะระวังนะ
โอ้ I need help.
โอ้โหอยู่ในสโมกตัวเอง
ทั้งหมาทั้งน้องไอ้
Last player standing.
ไม่น่าบันเลย
Spike planted.
เฟส120ไปเยี่ยไวเลแฟด
Bye. Three.
เฮียไม่วัดจัดไม่ชอบวัดจัดมาทีละ ตัว
Find the weakest link.
เฮ้ยกูเอากลางไม่อยู่อ่ะต้องมาตรงนี้คนนึงว่ะ
เอากูเล่นเอากลางเองกูเล่นเอากลาง
ออกพากูด้วยออกพากูด้วยกูอยากไปด้วย
ไปดิไปดิ
กูเล่นเองกูเล่นเอง
เราดูขวากูได้เลยตายสองแน่นอน
แฟนทอมสปีดเป๊ะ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 
กูไปเล่นตรงนี้แล้วกัน
Now we wait.
มามามา
Rip and tear. Launching thorns. Need to move my wall.
โอเบบี้
มันออกไหนวะซ้ายขวาวะ
มันจะออกเนี่ย
Oh yeah! Monster on the loose!
Spike down A.
ถอยก่อนเพื่อน
ชิวคน
รอดักรอดักเลย
One enemy remaining.
อุ้ย
ไปเหี้ยไปตายนู่นหมดไปตายนู่นหมดเฮ้ยพิมพ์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 
Match point.
I should
พิมพ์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  พิมพ์ไว้พิมพ์ไว้พิมพ์ไว้
อ้าววีสอง
Griffin there. Launching thorn. Now we wait.
ปอนพี่ยิงหมาให้กูหน่อยปอน มึงเดินมาดิมึงเดินมาสิ
แรงโยกกับตะหมาแม่งไง
Flash plate. Retrieving flash.
อ้าวไอ้เหี้ย
ให้เลยปอนมา
โอ้โห
ปอนมา
Like I never left.
อุ้ย
Stay refreshing.
มาละ
One enemy remaining. Spike down mid.
เหี้ย50
Just a wee flesh wound.
Defenders win.
I'll walk it off.
Victory might have been inevitable, but damn, it feels good.
อ๋อเฮียมีโอกาสใส่ก็ใส่ไปก่อน
มันใส่เราก่อนด้วยมันใส่เราก่อนมึงต้องคิดตึงตึงตรง
เฮียเปิด game เปิดกูมาเลยไอ้เฮีย มาถึงกูงงเลยกูยังไม่ได้ทำคุยเลย เอาไอ้เหี้ยใครโดนแบน
เล่นหลังเขาเอาใครโดน มีเหรอ ไม่มีนี่
ไม่มีไม่มี
หลังเขาไฟฟูจิ